ค่ะเด็กๆนะคะมาพบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้ครูอ้อยจะสอนเรื่อง พุทธศาสนสุภาษิตครูอ้อยสอนไปแล้วนะคุณครูจำได้ วันนี้เราจะเรียนอีกสุภาษิตหนึ่งลูกนะคะวันนี้คราวที่แล้วเราเรียนมาตามิตังสเกคะเรมารดาเป็นมิตรในเรือนตนไปแล้ววันนี้เราจะเรียนอัตตาหิอัตตนาโนนาโถ ไม่คุ้นเลยครูอ้อย อัตตาหิอัตโนนาโถคืออะไรเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่คุ้นไปเรียนกันเลยนะคะ ทบทวนก่อนลูกทบทวนก่อน มาตามิตังสเกคะเร มาตามิตังสเกคะเรนะคะ มารดาเป็นมิตรในเรือนของตนนะคะคราวที่แล้วแม่นะคะแม่เปรียบเสมือนมิตรในบ้านนะคะ เพื่อน ที่อยู่ในบ้าน นะคะคอย ให้คำปรึกษาเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีนะคะมารดาเป็นมิตรในเรือนของตนในเรือนก็คือบ้านของเรานั่นเองลูกนะคะไปถึงบทเรียนต่อกันเลยนะคะ มาทบทวนก่อนนะพุทธศาสนสุภาษิตยังจำกันได้ไหมนะคะมันคืออะไรนะ พุทธศาสนสุภาษิตคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะที่ยึดมั่นในการไม่ทำความชั่วนะคะไม่ควรทำความชั่วนะคะให้ทำความดีให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์หรือเรียกได้ว่าพุทธศาสนสุภาษิตเป็นข้อคิดเตือนสติ ชาวพุทธเราเป็นชาวพุทธนะคะเรานับถือพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เราต้องนะคะเราต้องปฏิบัติตามเมื่อเราปฏิบัติตามแล้วเราก็จะเป็นคนดีดีแล้วเราก็จะสบายใจนะคะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ ครอบครัวของเราก็จะอบอุ่นนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆไปเรียนต่อกันเลย มาถึงพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะภาษาด้านบนนี้เขาเรียกว่าภาษาบาลีเราอ่านไม่ค่อย คล่องเพราะเราไม่รู้ว่าจุดคืออะไรและมันอ่านยังไงคำอ่านอยู่ด้านล่างนะคะ คำแรกก็อ่านว่าอัดนะคะ ตา อัตตานะลูกนะหิอัตตโนนาโถ นะคะอ่านว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถคำแปลก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตนก็หมายถึงตนเองต้องพึ่งตนเองนะคะสั้นๆให้เราพึ่งตนเองนะคะให้เราพึ่งตนเองความหมายเราต้องช่วยเหลือตนเองไม่คอยให้ผู้อื่นมาทำให้ เช่นแต่งตัวเองแปรงฟันเองทำการบ้านเองอาบน้ำเอง เมื่อเราช่วยเหลือตนเองแล้วนะคะก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเราเอง นอกจากนั้นยังเป็นการแบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ด้วยนะลูกนะ เห็นเด็กในภาพไหมกำลังทำอะไรลูกทำการบ้านนะคะ เราก็สามารถทำการบ้านด้วยตัวเองได้ไม่ต้องให้แม่มาเตือนนะคะทำเสร็จแล้วก็ให้แม่ช่วยตรวจนะคะถ้ามีผิดพลาดอะไรเราก็ค่อยแก้ไขทีหลังก็ได้ไม่ต้องรอให้แม่ นะคะไม่ต้องรอให้แม่สอน นะคะให้แม่ทำงานของแม่ไปแล้วเราก็ มาทำของเรานะคะ เหมือนกับเป็นการช่วยลดภาระของพ่อแม่ด้วยแม่ยุ่งงานอยู่เราก็จะไป กวนแม่บอกว่าช่วยสอนการบ้านหน่อยช่วยสอนการบ้านหน่อยทั้งที่แม่กำลังทำกับข้าวซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านมันก็ยังไม่เหมาะสมนะลูกนะ มันไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ ถึงเวลานะคะลูกก็ทำไปก่อนแล้วก็ค่อยให้แม่ตรวจแต่บางคนบอกว่าหนูทำไม่ได้หนูเปิดไม่ถูกนะก็ค่อยถามแม่ว่าหน้าไหนแล้วลูกก็ลงมาทำดูเองก่อนแล้วถึงจะให้แม่เป็นคนตรวจให้ก็ได้นะลูก ต่อไปกิจกรรมนี้เด็กๆควรปฏิบัติด้วยตนเองนะคะเพราะว่า เรา ทำได้แน่นอน เห็นภาพแล้ว ทำเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาเรียกคืออะไรลูก ตื่นนอนเองนั่นเองนะคะ ตื่นนอนเองนะคะตั้งนาฬิกาปลุกได้ไหมครูแล้วจะเรียกว่าตื่นนอนเองไหมใช่ถึงแม้เราตั้งนาฬิกาปลุกนะคะเราก็ตื่นนอนเองได้ลูกเพราะว่าไม่มีใครมาเรียกเรานะคะเราตั้งไว้ ได้ลูกแล้วก็ตื่นนอนตามนาฬิกาที่เราตั้งเวลาไว้แสดงว่าเราก็ตื่นนอนด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ไปดูการปฏิบัติตนต่อไปนะต่อกับการปฏิบัติตนต่อไปเลยนะคะตื่นนอนมาแล้วตื่นนอนมาแล้วนะคะเราควรทำอะไรเหมือนเด็กผู้ชายคนในภาพเลยนะคะ ไม่ใช่ขยุ่มขยุ่มแล้วก็ทิ้งไว้นะคะเราควรจะทำอะไรลูก ควรทำอะไรคะ ควรจะเก็บที่นอนพับผ้าห่มด้วยตนเองนะคะเก็บที่นอนพับผ้าห่มเองนะคะไม่ควรจะขยุ่มขยุ่มแล้วก็ทิ้งไว้หรือไว้ก็ตื่นแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยไม่ใช่นะลูกนะ ต่อไปนะคะ ทำอะไรลูกควรทำด้วยตนเองเหมือนกันอันนี้นะคะไม่ใช่ให้แม่แปลงให้นะลูกนะ เราแปลงเองได้แล้วนะคะถ้าเราไม่แปลงฟันฟันจะเป็นอะไรลูกฟันจะผุนะคะแล้วก็มีกลิ่นปากด้วยนะคะ ไปดูเฉลยกันลูก แปรงฟันเองนั่นเองนะลูกนะ ต่อภาพต่อไป การปฏิบัติตนในภาพ นะคะสิ่งนี้นะคะคือกำลังทำอะไรอยู่ลูกอาบน้ำใช่แล้วคือการอาบน้ำนั่นเองนะคะการอาบน้ำนั่นเองเราก็สามารถ ทำด้วยตนเองได้ไปดูเฉลยค่ะทำอะไรเองอาบน้ำเองนะคะต่อไปดูสิคะต่อไปไปดูสิคะว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่ทำได้ตัวเองด้วยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก กำลังติดกระดุมนะคะ สวมกระโปรงเรียบร้อยแล้วกำลังนะคะติดกระดุมเสื้ออยู่สิ่งนี้ คือการทำอะไรลูก แต่งตัวเองนั่นเองนะคะ ไปต่อกับการปฏิบัติตนต่อไปเลยนะคะ นะคะกำลังทำอะไรคะ กำลังทำอะไรคะเด็กผู้หญิงคนนี้ กำลังทานข้าวนะคะกำลังทานข้าวเช้าก่อนจะไป โรงเรียน ควรทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ กินข้าวเองนะคะกินข้าวด้วยตนเองกินข้าวเองนะคะไปถึงตัวอย่างต่อไปกันนะคะ เด็กผู้หญิงคนในภาพกำลังทำอะไรคะลูก กำลังคิดเลยคิดนะคะคิดคิดคิดอยู่คิดอยู่คิดยังไม่ออกหรือเปล่าเนาะแต่มือจับดินสอบนโต๊ะเต็มหนังสือเต็มไปหมดเลยแสดงว่าเด็กคนนี้กำลังทำงานอยู่ทำการบ้านอยู่ใช่ไหมลูกเราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะคะทำการบ้านเองนั่นเองนะคะลูกนะไปดูกันต่อเลยนะคะ กับคำถามท้ายบทเรียน ผลดีของการช่วยเหลือตนเองในการทำกิจกรรมต่างๆคืออะไรนะคะไม่ว่าจะ ตื่นนอนเองนะคะพับผ้าห่มเก็บที่นอนด้วยตนเองนะคะอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวทานข้าวด้วยตนเองแล้วมันดียังไงอะลูกผลดีของการช่วยเหลือตัวเอง นะคะเมื่อเราทำความดีเราจะรู้สึกภาคภูมิใจหรือเปล่าลูก นะคะแล้วเรา เป็นการแบ่งเบาภาระให้พ่อกับแม่ด้วยใช่ไหมลูกเพราะพ่อกับแม่ไม่ต้องมานั่งทำให้เรานะคะเพราะฉะนั้นคำตอบไปดูเฉลยกันนะลูกนะ คำตอบก็คือนะคะเมื่อเราทำอะไรด้วยตนเองเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ด้วยนะคะท่านจะได้ทำงานของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผลดีนะคะผลดีคือสิ่งที่ ตกแก่ตัวเรานั่นเองนะคะ เมื่อเราทำดีความดีก็ได้เรา นะคะเราก็จะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะพ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวเราด้วยเราภูมิใจในตัวเองแล้วคนอื่นเขาก็ภูมิใจในตัวเราด้วยเป็นการแบ่งเบาพ่อแม่นะคะพ่อแม่นี้ทำหน้าที่ทั้งงานบ้านนะคะ งานนอกบ้านเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระท่านได้นะคะลูกนะ ต่อไปในถือส่วนของ นักเรียนนะคะส่วนของนักเรียน สิ่งที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้จำได้ไหมลูกว่าเราเรียนพุทธศาสนสุภาษิตเรื่องอะไร นะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอัตตาหิอัตโนนาโถไปนะลูกนะ คำแปลก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตน แต่ถ้าเราจำง่ายๆก็คือให้เราทำอะไรด้วยตนเองนั่นเองนะคะ เราต้องช่วยเหลือตนเอง ไม่ใช่ให้ผู้อื่นมาคอยช่วยเหลือนะลูกนะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆในชีวิตประจำวันนะคะ แต่งตัวก็แต่งตัวด้วยตนเอง แปรงฟันก็ต้องแปรงเอง ทำการบ้านด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้ามีไม่มั่นใจก็ถามพ่อแม่ได้ อาบน้ำเองนะคะ เมื่อเราช่วยเหลือตัวเองเราจะเกิดความภาคภูมิใจ และก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้พ่อกับแม่ไปด้วยนะลูกนะ ส่วนภาระงานของเราในวัน ภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปบอกการปฏิบัติตนเพื่อช่วยเหลือตนเองมาคนละ2ตัวอย่างนะคะ ว่านักเรียนในชีวิตประจำวันนักเรียนพึ่งพาตนเองในเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ